มีปัญหาใช่ไหมครับ ก็คือปัญหาการเลือกคณะที่ใช่ สวัสดีครับผมเจตนิพัทธ์นะครับ เรียกเจตก็ได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ก็ subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนี่ย กดไว้เลยเพื่อไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด follow ไอ จี เจตนิพัทธ์เจ็ดตรงนี้ แล้วก็โซเชียลมีเดียซ้ายขวานี้นะฮะ ตอนนี้เนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่ฝุ่นในกรุงเทพเนี่ยเยอะมากนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยฝุ่นขึ้นไปประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อย แล้วก็พยายามดูแลสุขภาพให้ดีด้วยกันนะครับทุกคนปิดเทอมกันแล้วอย่างที่เคยบอกไปในคลิปที่แล้วนะครับ จี พี เอ ปี หนึ่ง เทอมหนึ่ง นั่นเอง first time ever in college life นะฮะ ก็จะเป็นเทอม จี พี เอ นะฮะ ผมได้เกรดประมาณ สามจุดเจ็ดห้า ไม่รู้ว่าตัวเองได้ได้ยังไงเกรด สามจุดเจ็ดห้า เฮ้ย ตัวเองทำได้ว่ะ ตอนที่เรียน high school หรือว่าเรียนมัธยมปลายเนี่ย ผมไม่เคยที่จะได้เกรดเกิน สามจุดห้า ผมเนี่ยเป็นเด็กเรียนประมาณกลางๆครับผมช่วงอยู่ high school คือเรียนได้ประมาณ สามจุดสอง อันนี้คือมากสุดที่ผมเคยทำได้ในช่วง high school นะฮะ college life เนี่ยหรือมา muic จริงๆเนี่ยหรือมาเรียนสิ่งที่ชอบคณะที่ใช่ ผมก็ได้เกรดที่ดีขึ้น เพราะว่าเออเรามี passion ในการเรียนเรามี motivation ในการเรียนต่างๆ ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมเรียนดี ผมก็พอใจกับสิ่งที่ผมเรียนอยู่ด้วย เพื่อนๆหลายคนเนี่ยหรือว่าเด็กน้องๆเนี่ยเคยมีปัญหาใช่ไหมครับหรือว่าอาจจะยังมีปัญหาอยู่ก็ได้ ก็คือปัญหาการเลือกคณะที่ใช่ หรือว่าคณะที่ชอบ คนที่มีปัญหานี้เนี่ยน่าจะเป็นเด็กที่อยู่ช่วงมปลายหรือว่าเด็ก หกสี่ หกห้า หกหก เด็ก เก้าเก้า อ่ะไปเรื่อยๆก็คือน้องๆเนี่ยก็อาจจะยังมีปัญหาใช่ไหมครับว่าเฮ้ยพี่คณะอะไรดีในอนาคตจะเรียนอะไรดี เรียนอะไรดีที่เหมาะกับเราเราเหมาะกับอะไรอะไรอย่างนี้ ซึ่งผมก็จะมาแนะนำเทคนิคหรือว่าวิธีการหรือว่าประสบการณ์ส่วนตัวนะครับให้ฟังนะฮะว่าเราเนี่ยค้นพบหรือว่าเจอสิ่งที่เราชอบได้ยังไงนะครับช่วงมปลายเนี่ยผมเนี่ยคิดไว้เสมอนะครับว่าตัวเองอยากเป็นวิศวะจะเป็นพวกโปรแกรมเมอร์หรือว่าวิศวะฮาร์ดแวร์หรืออะไรประมาณนั้นวิศวะคอมอันนี้ที่ผมคิดไว้นะครับประมาณนั้นนี่คือสิ่งแรกที่ผมอยากเป็นเลยช่วงขึ้นม สี่ ผมก็เลยเรียนสายวิทย์คณิตนะครับอยู่ประมาณห้องสี่ห้องต้นๆเลยเพราะว่าเราเรียนวิทย์คณิตไงวิทย์คณิตศิลป์ gifted หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เยอะแยะใช่ไหมแต่ผมเลือกวิทย์คณิตครับผมเพราะว่าผมรู้สึกอยากจะไปวิศวะคอมอยู่ๆวันหนึ่งครับโรงเรียนก็มีค่ายค่ายหนึ่งที่เรียกว่าค่าย programming โปรแกรมเมอร์หรือว่าค่ายวิศวะคอมอะไรประมาณเนี้ยที่เขาเรียกกันผมก็ลองไปสมัครครับผมแล้วก็ไปอยู่ในค่ายนั้นประมาณ สาม วัน แล้วผมก็ได้ไปลองเขียนโปรแกรมจริงๆอยู่ในค่ายนั้นกับรุ่นพี่หลายๆคนแล้วก็รุ่นน้องต่างๆนะครับมานั่งแล้วก็นั่งงมกับคอมนั่งเขียนโปรแกรมกันค่ายนั้นก็ทำให้ผมรู้ว่าผมไม่ชอบการเขียนโปรแกรม โอ้โหเป็นจุดพลิกผันในชีวิตจริงๆนะครับเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยผมคิดมาเสมอนะว่าตัวเองเนี่ยชอบเขียนโปรแกรมชอบคอมเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมัน based on สิ่งที่ผมชอบอยู่แล้วก็คือแต่ก่อนเนี่ยเป็นคนที่ชอบนั่งเล่นเกมนั่งเล่นคอมหรือว่าใช้โปรแกรมตัดต่ออะไรอย่างนี้ผมก็เลยคิดว่าตัวเองเนี่ยแม่งถูกกับคอมเว้ยเรารักที่จะอยู่กับคอมแต่ผมได้ลองเขียนโปรแกรมหรือว่างมโจทย์ปัญหาต่างๆการใช้ calculator หรือว่าการใช้ภาษา C หรืออะไรภาษา Java อะไรที่เขาสอนเนี่ยผมไม่ชอบกลายเป็นว่าเราไม่ชอบไปเลยแต่ก่อนเราคิดว่ามันใช่แต่จริงๆมันไม่ใช่ก็คือ point ที่หนึ่งของผมที่อยากจะบอกก็คือทุกคนควรจะลองไปค่ายหรือว่าลองไปทำในสิ่งที่ตัวเองอยากเป็นก่อน point แรกที่จะทำให้รู้ว่ามันจะเป็นคณะที่ใช่หรือเปล่านะครับถ้าทุกคนทำ point แรกเนี่ยทุกคนก็จะ explore ว่าเอ้ยสิ่งนี้มันจะเป็นอาชีพในอนาคตสิ่งนี้ จะเป็นสิ่งที่ใช่สิ่งนี้ก็คือคณะในอนาคตของผมนั่นเอง หลังจากนั้นเนี่ยคิดเสมอว่าตัวเองต้องทำอะไรสักอย่างนะต้องเจอสิ่งที่ใช่สิ อยู่ดีๆ ก็มีค่าย ดี เอ็น เอ ของมหาวิทยาลัย เอส พี ยู นะครับ มหาวิทยาลัยศรีปทุมเขาจัดค่ายของคณะนิเทศขึ้นมา ผมก็ลองไปค่ายนั้น แล้วก็ค้นพบอีกอย่างว่านิเทศก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราชอบ เราชอบถ่ายวิดีโอ เราชอบพูดหน้ากล้อง เราชอบการพูดการคุยหรือว่าการออกหน้าออกตา เอ้ยนิเทศเนี่ยมันน่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำว่าเอ้ยเฮ้ยมันก็เป็นอีกคณะที่เราชอบนี่หว่า เออเราก็เจอ พอเราเจอเนี่ยผมก็เริ่มขวนขวายแล้วครับ เริ่มไป Open House ของมกรุงเทพ เริ่มไปดูว่าเออนิเทศเนี่ยเขาเรียนกันยังไง เขามีอะไรบ้าง เขามีผลงานอะไร สายนี้เนี่ยเป็นอาชีพอะไรได้บ้าง แตกแขนงกันไปอีกหลายแนวเลยครับ เพราะว่าคำว่านิเทศเนี่ยผมก็เพิ่งรู้ว่า เอ้ย มันมีมากกว่าถ่ายหนังนะ มันมีนู่นนี่นี่ตามมีหมดโฆษณา เอเจนซี่เอ่อ media strategies เยอะแยะ content creator คือเป็นหลายอย่างมากเลยครับ ถ้าจบนิเทศไปเนี่ยผมก็รู้สึกว่า เอ้ย มันมีหลายแนวนี่หว่า ชอบว่ะพอเราไปถ่ายหน้ากล้องถือกล้องเทคนิคนี้ผมใช้จนผมได้เจอ point ข้อที่สองเนี่ยมันก็จะ follow point แรกนะครับ ก็คือทำตาม passion ตัวเอง based on สิ่งที่น้องชอบก่อนเลยนะครับ ไม่ว่าน้องจะชอบอะไร น้องชอบทำอาหาร น้องก็ลองไปศึกษาดูว่า เอ้ย มันมีคณะเชฟหรือเปล่า คณะเกี่ยวกับการโรงแรม รูปบ้าน ชอบวาดนู่นชอบวาดนี่ น้องลองไปค่ายพวกนั้นดูสิ น้องอาจจะเจอสิ่งที่น้องชอบก็ได้ หรือว่ามันก็อาจจะบอกน้องทางอ้อมได้ว่ามันก็ไม่ใช่คณะที่น้องชอบ สิ่งที่ชอบกับสิ่งที่เรียนเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงกันบางครั้งจำได้ไหมครับที่ผมบอกว่าวิศวะตอนที่ผมเรียนผมคิดว่าชอบจริง ๆ ไปเรียนจริงๆทำจริงๆ มันไม่ชอบ ผมก็ไม่เคยทำงานแบบ full time นะครับแต่ว่าชีวิตการทำงานจริงๆเนี่ยใน fact ความเป็นจริงเนี่ยก็อาจจะไม่ตรงตามสิ่งที่ชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่ามันสามารถ relate กับสิ่งที่ชอบได้ ซึ่งน้องๆเนี่ยสามารถเอาสิ่งนี้ไปใช้ได้คือ point หนึ่งกับ point สองของผม point หนึ่งก็คือ explore ว่าตัวเองชอบอะไรค้นพบแล้วก็ลองทำดู point สองก็คือทำตาม passion ตัวเองก่อน อันนี้คือสิ่งที่ผมทำตามมาเสมอนะครับพอผมรู้ว่า passion ผมคืออะไรเนี่ยข้อ สาม เลยก็คือหาคณะกับมหาวิทยาลัยที่ใช่ของตัวเองครับผมวิธีที่ดูว่าคณะตรงนี้มันใช่ของเราหรือเปล่า muic มีคณะ Media and Communication จุฬา ซี ยู Inter มีคณะ Com Art ธรรมศาสตร์มีคณะ บี เจ เอ็ม มกรุงเทพมีคณะนิเทศ ภาพยนตร์อะไรอย่างนี้ก็ซึ่งข้อมูลแต่ละปีเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกัน เราต้องหาข้อมูลดีๆนะครับ บอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยเพราะว่าเวลาน้องๆขึ้นมปลาย แล้วก็ต้องเตรียมจะขึ้นมหาลัยเนี่ยมันจะเป็นอีก step หนึ่งของชีวิตเลย ตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่ใน college life นะครับก็จะมาแบ่งปันข้อมูลหรือว่าเทคนิคต่างๆ ให้ฟังเกี่ยวกับพวกมหาลัยอีกนะครับสำหรับที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยตรงนี้เลยนะครับ แล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย